PAT 1วันละข้อวันนี้จะนำเสนอในเรื่องของ exponential และ logarithm ค่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ PAT 1ปี 63 นะคะ ความยากง่ายไม่ยากจนเกินไป เนื้อหาสาระอยู่ในหลักสูตรที่โรงเรียนสอนมาดูกันค่ะ
A และ b เป็นจำนวนจริงสอดคล้องกับ2ยกกำลัง a ลบ log b ฐาน2ส่วนด้วย2 log b ฐาน2ลบ4เท่ากับเศษ1ส่วน2และ3บวก log b ฐาน2ส่วนด้วย2ยกกำลัง a บวก4เท่ากับ log b ฐาน2ส่วน2ยกกำลัง a แล้วค่าของ a ยกกำลัง2บวก b กำลัง2เท่ากับข้อใดต่อไปนี้
พูดไวนิดนึงเนาะอ่านโจทย์เฉยๆมาดูกันค่ะ เวลาเด็กๆทำโจทย์ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามของคณิตศาสตร์นะ ให้มองก่อนว่ามันสามารถแทนเป็นตัวแปรที่เข้าใจได้ง่ายๆได้ไหม อย่างโจทย์ข้อนี้ครูมองว่า ครูขออนุญาตขยายตรงนี้นะคะ ครูมองว่า 2 ยกกำลัง a เนี่ย มันมีอยู่หลายที่ครูจะไฮไลท์สีเหลือง 2 ยกกำลัง a 2 ยกกำลัง a 2 ยกกำลัง a โอเค เพราะฉะนั้นครูจะแทนตัวแปรใหม่เข้าไปค่ะ ให้มันเป็น x สีฟ้านะ ให้มันเป็น x ให้มันเป็น x ให้มันเป็น x x เท่ากับ 2 ยกกำลัง a ต่อไปมีตัวไหนอีกที่หน้าตามันซ้ำๆกัน log b ฐาน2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 โอเค เพราะฉะนั้นครูแทนให้มันเป็น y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  เท่ากับ log b ฐาน2โอเค เรียบร้อย เขียนโจทย์ใหม่อีกรอบหนึ่ง ได้เป็น x ลบ y ส่วนด้วย 2y ลบ4เท่ากับ1ส่วน2และ 3 บวก y ส่วนด้วย x บวก4เท่ากับ y ส่วน x คราวนี้เราก็แก้สมการธรรมดาค่ะฮึบฮึบ 2 คูณ x ลบ y เท่ากับ 1 คูณ 2y ลบ 4 อ่ะ โอเค กระจายเข้าไปค่ะ 2x ลบ 2y เท่ากับ 2y ลบ 4 อ่ะ อยากได้แค่ x 2x เท่ากับ 2y ลบ 4 บวก 2y 2x เท่ากับ 2y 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 บวก 2y เป็น 4y ลบ 4 อ่ะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ ครูย้าย 2 ไปหารนะ ส่วนด้วย 2 x จึงเท่ากับ 2 2 y 2 2 4 อ่ะ ได้ 2y ลบ 2 โอเค เรียบร้อย ต่อไปค่ะ เหมือนกัน ย้ายขึ้นไปคูณ ย้ายขึ้นไปคูณ ได้เป็น x คูณกับ 3 บวก y เท่ากับ y คูณกับ x บวก 4 3x บวก 3x บวก xy เท่ากับ xy บวก 4y xy ตัด xy ได้ค่ะ ได้เป็น 3x เท่ากับ 4y แต่ x เรามีแล้วใช่ไหม เราได้มาจากตรงนี้ละฟึบแทนค่าลงไป ได้เป็น 3 วงเล็บ 2y ลบ 2 เท่ากับ 4y y ลบ 2 โอ้ขอโทษ 6y ลบ 6 เท่ากับ 4y เพราะฉะนั้น เราจะได้เป็น 6y ลบ 4y เท่ากับ 6 ทันนะ ย้ายมาลบ ย้ายจากลบมาบวก ลบเรียบร้อยแล้วจะได้เป็น ต่อข้างบนนี้นะคะ 2y เท่ากับ 6 y เท่ากับ 3 พอได้ y เท่ากับ 3 พอได้ y เท่ากับ 3 เรียบร้อยแล้ว เราก็แทนค่ากลับเพื่อหาค่า x x เท่ากับ 2y ลบ 2 x เท่ากับ2คูณ3ลบ2 x เท่ากับ4อ่ะ แต่ x กับ y ที่เราแทนไว้ x ของเราคือ 2 ยกกำลัง a y ของเราคือ log b ฐาน 2 แทนกลับด้วยค่ะ อ่ะ แทนกลับนะ เพราะฉะนั้นเอา x ก่อน 4 เท่ากับ 2 ยกกำลัง a 4 สามารถทำเป็นเลขยกกำลังได้คือ 2 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 2 ยกกำลัง a ฐานเท่ากันละ เลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันด้วย a จึงเท่ากับ 2 อ่ะ ต่อไปค่ะ y เราได้ 3 ครูแบ่งกระดาษตรงนี้นะ y ได้ 3 3 เท่ากับ log b ฐาน 2 อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆงงว่ามาจากไหน มาจากที่เราแทนไว้ตะกี้นะ ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ แทนเพื่อให้มันคิดง่ายขึ้นนะคะ แต่เวลาเราจะตอบอะก็ต้องแทนกลับด้วย อ่ะ วิธีเปลี่ยนจากลอการิทึมให้เป็นเลขยกกำลังเหมือนเดิม เอาฐานไปเป็นฐาน ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ b ล็อกหายไปเรียบร้อยแล้ว b เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 2 2 4 4 2 8 b จึงเท่ากับ 8 โจทย์ถามว่าอะไรคะข้อนี้ โจทย์ถามว่า a กำลัง 2 บวก b กำลัง 2 เท่ากับเท่าไหร่ ได้เรียบร้อยแล้ว a ของเราคือ 2 กำลัง 2 b ของเราคือ 8 กำลัง 2 2 กำลัง 2 ได้ 4 8 กำลัง 2 ได้ 64 บวกกันได้ 68 ตอบข้อ 5 ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook และช่องยูทูปครูคณิตด้วยนะคะ